สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสวนสยามค่ะ
<laughs> ช่องอะไรคะเนี่ย
เรื่องของเจ้าของ
เหรอมาทำอะไร
มาเล่นของเล่นแล้วก็ไปเล่น ของเล่นก่อน แล้วก็ไป เล่นน้ำ
เหรอแล้วก่อนอื่นต้องทำไงก่อน
ก่อนอื่นก็ต้อง
ซื้อบัตรก่อน
ใช่
ไป ครับ เรากำลังจะไปที่ไหน
นี่
โอ้ยได้อะไรมาคะเนี่ย
ตัวค่ะ
เออ รูปอะไรอ่ะ
ลูก
เออ
ตูนัก
อันนี้ตั๋วผู้ใหญ่ราคา500 บาทแล้วของเด็กเท่าไหร่150 บาท
ป๊าป๊าซาโตชิน่ารักจัง
จองไปไหน
ขึ้นไปมั้ง
ชั้นสองเลยเหรอ ทำอะไรคะเนี่ย
กำลังเล่นค่ะเล่นม้าหมุน
หมดแล้ว ไหนทางเข้าทางนู้นทางเข้าทางนู้น ทานเรารอหน้าทางเข้าเลย มันเร็วนะเนี่ยมันเร็วนะเนี่ย
ป๊าป๊าก็กดขึ้นลงสิ
ขึ้นไหม ไหนกดขึ้นอันไหนอันไหนคือกดขึ้นอันนี้เหรอ ไหนเห็นปะ อันนี้คือกดขึ้นเหรอไหนกดขึ้นดิ โอ้ โอ้ ขา
สงสัยอันนี้เด็กเล่นไม่ได้เพราะว่าเด็กเขาอยู่ตรงนี้
หรอเดี๋ยวป้าลองถามโอ้โห เอ้าอยู่นี่แล้วเหรอ อันไหน
เนี่ยสีม่วง
ต้องรอโตก่อนหนูจะเล่นได้
มันถึงฟ้าแล้ว มันจะถึงฟ้าแล้ว
จะถึงแล้ว
ไหน
นี่ไงอยากเล่นนะเนี่ย
อันไหนคะ
นี่แบบอยากเล่นอันนี้นี่ไงที่มีเสือ
อ๋อ ป๊าป๊าเอาเสือหรือสิป๊าป๊าเอาอันไหนป๊าป๊าอยากเล่นไหนสองอันนี้อยากเล่นไหน
อยากเล่นเสือค่ะ
เสืออันไหน มีสองอันเอาเสืออันไหน
เอาตัวฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายทำไมเอาฝั่งซ้ายอ่ะ เพราะมันฝั่งซ้ายมันทำแบบนี้เหรอ
ใช่
ไม้นี่ฆ่าใครอ่ะ หนุมานมันฆ่าใครอ่ะ
ไม่ค่ะ มารอเล่นอะไรเนี่ยคะ
ฮะ
รอเล่นอะไร
รอเล่นเสือสไลเดอร์
นั่งไหนเรานั่งไหน นั่งโอ้ยสูงไหมของ สูงไหมแสบตาเปล่า ไปแล้วนะเราจะขึ้นแล้วนะ หมุนแล้วของ กรี๊ดเลยนะกรี๊ดเลยนะ มาแล้วจับจับจับ โอ้เร็วไหมของ เราไม่ไหวแล้วไปอีกแล้วไป ขึ้นแล้วเข้าในปากเสือแล้วไอ้เข้าในปากสิงโตแล้วของ เข้าไปในปากสิงโตแล้ว จับแน่นๆของจับแน่นๆนะ
จะหวาดเสียวแค่ไหนอ่ะ
เจ๋ง หวาดเสียวมาก เห็นแล้วเห็นแล้วเตรียมตัวไหมมันเกาะสองมือเลยเหรอเตรียมตัวไหมเตรียมตัวนะ เตรียมตัว
เจ๊เขาไม่ร้องเลย
มาต่อไปเราจะไปเล่นอะไรคะ
เล่นสวนน้ำ
ไป มาแล้ว หนึ่ง สอง สาม เรากำลังจะเข้าไหน เราไปไหน ไปแล้ว รู้เหรอ โอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ยของ
แล้ว
ไปแล้วนะ เอาอีกไหม
ไม่เอา
เอาสีไหนสีเหลืองหรือสีเขียว ไปแล้ว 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 ของกินด้วย กำลังจะไปเล่นอันไหนคะ โอ้โห ไปลุย
เฮ้ย
ลุย ครับ เรากำลังจะไปที่ไหน
นี่
อันไหน
อันนี้
ไปแล้ว ลงแล้ว โอเค วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาเล่นสวนน้ำค่ะ
แล้วก็เครื่องเล่นใช่ไหมสวนสนุกใช่ไหมที่สวนสยามใช่ไหม
ใช่ ใช่
สนุกไหมคะ ชอบไหม
ขับรถมาตั้งไกลกว่าจะถึง
ชอบไหมมาใหม่ไหม
สนุกมากชอบมาก
โอเค งั้นบอกเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้โลกคลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายโลกของเจ้าของค่ะ ดูใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ
หิวลืมถ่ายป้ากัดไปคำหนึ่งเลยกินแล้วฮะ
ปูอัดค่ะ
สนามสเต็กใช่ไหม ร้านนี้ป้ากินตั้งแต่ป้าเด็กๆเลยนะ